สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมโจอีสานบ้านนาครับผม วันนี้ก็สิพามายามกุ้งแต่เช้าเนาะ วันนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเนาะพี่น้อง เอาไปลุ้นน้ำกันเบิ้งครับนี่ครับไม้ก็เป็นไม้หวยไม้คล้อง หมองเก่าหมองเดิมครับผม แต่ว่าหมู่บ้านมันมีป่านอกเนาะครับ เพราะว่าน้ำที่เขาเจ้าเกี่ยว เกี่ยวเขาแล้วฝนตกลงมาพี่น้องเลย <coughs> สองสามมือนะครับ ฟางมันเน่าเนาะน้ำมันไหลลงห้วยป่าลอยครับหมู่บ้านนี่ครับ เอาไปรุ่นน้ำกันเบิ้งครับว่าสิได้กุ้งบ่เนาะมื้อนี้เนาะ นี่ครับไม้ ดูน้ำกันเบิ้งพี่น้อง ใส่ไว้นี่ครับ มียังเข่าบ่เนาะพี่น้อง หวานแล้วพี่น้อง ปลาเขาครับผม เออ นี่ครับ ปลาเขาเนาะ สองสามตัวเลยพี่น้อง โอ้เขาอย่างเดียววะ นี่ครับผม ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ปลารดกับเขาครับ เอา เก็บหอยเอากัน มึงหอยดู เขาเนาะ ครับ ปลาเนาะ มันมันครับ พี่น้องก็เบื้องหลังนี้กันต่อครับผมโอ้ปลาพี่น้อง ปลาเนาะ ปลาเต็มเลย ผมใส่ไว้นี่ครับ ยังนอติ่งโอ้ ปลาพี่น้อง <laughs> ปลาก็มีเด้ผมเอานี้พกไว้เนาะ บางทีท่อน้ำมันไหลลงมาเนาะ ฝนตก โอ้วันนี้คุ้มไว้พี่น้อง ปลายังนอกบานนี่ ปลากระโดดพี่น้องปลากระโดด มีปลาเนาะอุ้ย ปลากระสูบโดดพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย ปลากระสูบ โอ้ยมาอย่างไงอ่ะ โอ้หมานแล้วพี่น้องเอ้ยจักตัวนี่ โอ้สี่ห้าตัวครับปลารดปลารดกับเขาพี่น้องเอ้ยเอาหมานแล้วครับเดี๋ยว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 หมานหมานพี่น้องหมาน ไอ้บักหอยเขาหลายโพดพี่น้องอึ๊บ ยานตุ่มผมหักเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงครับ เอาพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ใส่ตุ่มวันนี้มามีมือนี้แหละครับฟุกจังไดนี่ เขาเต็มเลยครับ กระสูบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ ปลาลดอีกครับ แต่กุ้งบ่หลายเนาะมีแต่บักหอยพี่น้องเอา ได้แต่ปลามื้อนี้หมาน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  ถ้าไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับผมอึ๊บโอ้ลื่น เนาะ ใส่ไว้นี่ครับ มีตัวเขาปะ อึ๊บ โอ้เห็นปลาเค็ง โอ้ปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เค็งครับ เค็งเนาะแต่ว่ากุ้งคือบ่เข่าอะพี่น้อง กุ้งบ่ค่อยเข่าเนาะปลาเข่าเอา ว่าเป็นยังครับผม ขึ้นไปเบิ้งข้างบนน้ำกันเนาะ พี่น้องเบิ้งหลังนี้ต่อครับผม เนาะ ไม้ครับ น้ำมันมาใหม่แล้วพี่น้องเรียกมันแห้งไปแล้วเนาะ นี่ครับใส่ไว้นี่เนาะ กุ้งเขาอยู่ครับจะปลาไหลเนาะนี่จะบักหอยพี่น้องเลย กับปลาขาวหน่อยเนาะ เอา นี่ครับผม พี่น้องเบื้องหลังนี่ต่อครับผม มีหยังเข่าบ่เนาะ ใส่ไว้หมองนะทอครับผม โอ้ยมีแต่บักหอยอีกแล้วเนาะ เออพี่น้องเอ้ย กุ้งกระลายอยู่ครับหอยกระลายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ห้อง โอ้มันคือหลายก็แค่หอย เต็มเลยพี่น้องยกกับบ่ขึ้น เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว จึงเบิ่มกันไหมพี่น้อง พี่น้องเก็บหอยออกหัวแล้วเนาะพุ่นน่ะกองบักใหญ่เลยหอยแม่เมื่อเขาคักเขาแน่แท้นี่กุ้งครับพี่น้องเออ แต่สะอ่อนบ่พี่น้องเอ้ยกุ้งเนาะครับเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมที่ฮุบให้เบิ่งเนาะ นี่ครับ หลังเดียวเด้อนี่พี่น้อง สองสามขีดคือเก่าครับผมมันมัน เอาไปส้มกันอยู่บ้านอีกต่อเด้อตอนเทพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งตอนอยู่บ้านเนาะว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับผม เบิ่งผลงานเนาะครับ ครับมาฮอดบ้านแล้วปลาครับพี่น้อง ปลาถึงกุ้งพี่น้องเลยเอา มีแต่ปลาเข่าครับพี่น้องกุ้งบ่ค่อยเข่าเนาะมือ น้ำมันไหลายพี่น้องเลย เอาที่อยู่เบิดกัน นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่งามๆเนาะกุ้งครับผมแต่เขาบ่บ่ได้เข้าทุกหลังเนาะ น้ำมันไหลครับ ผม นี่ครับ เขาบ่หลายเนาะ หลังนี้ปลาพี่น้องเออ ตัวบักใหญ่เลยปลาสอยเนาะ กับปลารดพี่น้อง เข้าไปยังไงบุ อืม เดี๋ยวบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยว นี่ครับผม ใหญ่เลย นี่พี่น้องหลังนี้เขาลายเนาะปลากระสูบครับพี่น้อง พูดนะ เออ เกือบกิโลไปเด้พี่น้องเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็หูดบ่ได้เนาะ หูดออกบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเทเอาครับ ออกได้บ่ล่ะนี่ ถึงได้นอกป่ะ ยากเด้อพี่น้อง ปีนออกได้บ่ล่ะพี่น้อง งูปีนออกบ่ได้เด้อพี่น้อง นี่ครับผม ปลาเนาะ พี่น้องหนังหลังมันเนาะพูดอะ เกือบครึ่งกิโลไปเลยพี่น้อง เบิ่งแล้วเนาะ เขาคักอีดีครับผม เป็นไดล่ะ สิบได้บ่เนาะ โอ้สิบบ่ได้ ทางหูนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ที่ยากเนาะ นี่ครับนี่แต่กุ้งล้วนๆเลย น้องเต็ม เต็มคาราเบล เอานะ พี่น้องนี่แหละครับผลงานมื้อนี้เนาะ เช้ามื้อนี้ นี่ครับปลากระเขากุ้งก็ได้อยู่ครับ ทั้งปลาทั้งกุ้งครับพี่น้องมื้อนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม